หอบเอาความฝันมาอยู่หลังเวที ละครชีวิตดีดี สู้ๆนะน้อง อ๋อก็ยังมืดตึบแล้วพัน สู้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 ค่ะ สู้สู้คนสู้ชีวิต ทำดี คิดดีทำดีนะคะ สิ่งที่เก่าๆที่ผ่านมาไม่ต้องย่อท้อ ถ้าเรา ทำดีเราก็ได้ ต่อไปก็มีแต่สิ่งดีๆค่ะ สู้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  ใจเกินร้อยต้องสู้ถึงจะชนะ อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ สู้ต่อไป พลาดผิดสู้ให้เหมือนนามสกุลเด้อ สู้ คนสู้ชีวิต สู้ให้เหมือนนามสกุลทองคำต่อไปก็จะได้แต่ทองคำทองคำทองคำ